มอยเจอไรเซอร์ที่ถูกและดีจากศรีจันทร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ball Surawit Channel อย่างที่บอลได้พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับว่าวันนี้บอลจะมาพูดถึงมอยเจอไรเซอร์ที่ถูกและดี ซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่บอลจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยครับ และนี่ก็คือมอยเจอไรเซอร์จากศรีจันทร์ครับศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Gel Cream เป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นยาวนานถึง 72 ชั่วโมงจากศรีจันทร์ เนื้อของมอยเจอไรเซอร์รุ่นนี้จากศรีจันทร์เนี่ยจะเป็นเนื้อเจลสีใสๆแบบนี้นะครับผมใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซาบสู่ผิวได้ไวที่สำคัญคือไม่ผสมน้ำหอม ซึ่งในมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ของศรีจันทร์เนี่ยมีส่วนผสมของ Centella asiatica หรือที่บ้านเรารู้จักกันในชื่อของใบบัวบกนั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่บอลเคยพูดไปนะครับว่าใบบัวบกมีคุณสมบัติในการรักษาแผลปลอบประโลมผิว และที่สำคัญก็คือช่วยลดโอกาสการเกิดแผลเป็นได้ และยังมีส่วนผสมของโซเดียมไฮยาลูรอนเนตที่จะมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวสูญเสียน้ำและช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ของศรีจันทร์เนี่ยยังมีส่วนผสมของสาร Madecassoside ซึ่งสาร Madecassoside เนี่ยเราเคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วว่า เป็นสารที่จะไปช่วยในการเร่งกระบวนการการซ่อมแซมผิวให้เร็วขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ทำร้ายผิว และที่สำคัญก็คือมีส่วนผสมของ Fruit Extract จะไปช่วยในการลดเลือนริ้วรอยเล็กๆเนี่ยให้มันดูตื้นขึ้น ริ้วรอยเล็กๆ ให้มันดูจางลงและให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นขึ้น ดูฟูขึ้นดูสุขภาพดีขึ้น และที่สำคัญก็คือเจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้จากศรีจันทร์ผ่านการทดสอบการระคายเคืองกับกลุ่มผู้ทดสอบที่มีผิวแพ้ง่าย ทดสอบแล้วว่าใช้แล้วไม่แพ้ไม่ระคายเคือง เนื้อสัมผัสของเจ้ามอยเจอไรเซอร์รุ่นนี้ของศรีจันทร์เนี่ยอย่างที่เราได้บอกไปเลยว่า มันเป็นเนื้อเจลบาง เบา ซึมซาบสู่ผิวได้ไว ที่สำคัญคือใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่รู้สึกหนักผิว ใช้แล้วเบาสบายผิว และที่สำคัญก็คือมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้จากศรีจันทร์เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ด้วยว่าเขาเป็น Ultimate Plumping Skin คือใช้แล้วเนี่ยผิวจะดูฟูขึ้นดูอิ่มน้ำขึ้น ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราใช้ เรามีความรู้สึกว่าเนื้อเจลเนี่ยซึมซาบสู่ผิวได้ไวไม่เหนียวเหนอะหนะจริง ใช้แล้วผิวดูอิ่มน้ำจริง และดูฟูขึ้นจริง เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น อย่างที่เราบอกไปเลยว่าเนื้อของมันเนี่ยเป็นเนื้อเจลที่ซึมซาบสู่ผิวได้ไวไม่เหนียวเหนอะหนะเรามีความรู้สึกว่าใช้แล้วเบาสบายผิวจริง และหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าผิวมันดูอิ่มน้ำจริง รู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นจริง เพราะว่าด้วยส่วนผสมหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Centella asiatica ไม่ว่าจะเป็นทั้ง โซเดียมไฮยาลูรอเนตมันช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยคงความแบบชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้อย่างแบบดีมากซึ่งเขาเคลมเอาไว้เลยว่าตัวนี้ช่วยรักษาความชุ่มชื้นบนผิวของเราเนี่ยได้ยาวนานสูงสุดถึง72ชั่วโมงซึ่งพอเราใช้แล้วอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าระหว่างวันอ่ะผิวไม่แห้งเพราะถ้าผิวแห้งระหว่างวันอ่ะมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวมันจะลอกเป็นขุยหรือถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะรู้สึกแสบๆคันๆแต่ว่าพอเราใช้เจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้จากศรีจันทร์แล้วอ่ะเราไม่มีความรู้สึกนั้นเลยยิ่งถ้าใช้เจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นมาจะพบเลยว่าผิวหน้าดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ดูอิ่มน้ำมากขึ้น หรือว่าจะใช้ลงก่อนแต่งหน้าก็ได้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดดียิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหามอยเจอไรเซอร์ที่ถูกและดีราคาไม่แพงแต่เน้นเติมน้ำให้ผิวให้ผิวดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำบอลอยากจะแนะนำมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เลยครับจากศรีจันทร์ แต่ขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าถึงแม้ว่าเจ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะได้รับการทดสอบการระคายเคืองกับกลุ่มอาสาสมัครผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายแล้วก็จริงแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยลองบอลแนะนำให้ลองไปซื้อแบบซองที่ 7-Eleven มาลองใช้ก่อนนะครับผมไปลองซื้อมาใช้ดูซิว่าดีไหมเข้ากับจริตผิวของเราไหมใช้แล้วแพ้ไหมใช้แล้วระคายเคืองหรือเปล่าถ้าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองค่อยไปซื้อแบบกระปุกแบบนี้มาใช้นะครับ ซึ่งบอลพูดไปในหลายๆคลิปเลยว่าสกินแคร์ใดๆก็ตามถ้าเกิดว่าเราไม่เคยใช้สกินแคร์นั้นมาก่อนแล้วเรากลัวแพ้กลัวว่าใช้แล้วจะระคายเคืองเราอย่าเพิ่งไปซื้อขวดใหญ่หรือกระปุกใหญ่มาใช้นะครับให้ไปลองซื้อแบบซองถ้ามันมีนะให้ลองซื้อแบบซองให้ลองซื้อกระปุกเล็กๆเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อนถ้าเกิดว่าเราลองใช้แล้วแล้วมันไม่แพ้ใช้แล้วดีใช้แล้วรู้สึกไม่ระคายเคืองใช้แล้วชอบค่อยไปซื้อเป็นแบบกระปุกใหญ่แบบนี้มาใช้นะครับผมเพื่อลดความเสี่ยงในการที่ถ้าเราไปซื้อกระปุกใหญ่แบบนี้มาใช้แล้วมันแพ้เนี่ยเราจะได้ไม่รู้สึกเสียดายอะไรมากนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เราบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบไปซื้อกระปุกใหญ่มาใช้เลยหรือไปซื้อปริมาณที่มันแบบเยอะๆ100 ml 200 ml มาใช้เลยถ้าเกิดว่าเราซื้อปริมาณแบบนั้นมาใช้แล้วแล้วแพ้ขึ้นมาเนี่ยคือเสียดายตังค์แย่เลยนะ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวของ Srichand Skin Moisture Burst Gel Cream Moisturizer ที่ถูกและดีเกินเบอร์จากศรีจันทร์ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ball Surawit ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องของบอล และเช่นเคยนะครับหากท่านใดมีข้อคิดเห็นอยากจะเสนอแนะให้เราปรับปรุงในด้านใดสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับบอลจะนำทุกความคิดเห็นของท่านมาปรับปรุงให้วิดีโอของบอลดีขึ้นวันนี้บอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้วครับผมสวัสดีครับ